สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่ วันนี้เราจะมาเปิดโปงความจริงสะเทือนใจที่ไม่มีใครกล้าพูด เรื่องที่จะทำให้คุณมองการบนบานศาลกล่าว ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป การบนบานศาลกล่าว เป็นเรื่องเพ้อเจ้อไร้สาระ ปัญญาอ่อน ผมจะถามตรงๆครับ ทำไมคนไทยบนบานมา 50-60 ปี แต่ชีวิตยังไม่เปลี่ยนแปลง ทำไมคนที่บนบานบ่อยที่สุด กลับเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบชีวิตตัวเองมากที่สุด ทำไมยิ่งขอเยอะแต่ยิ่งได้น้อย คำตอบคือ การบนบานศาลกล่าว ได้กลายเป็นยาชาที่ทำลายจิตใจมนุษย์โดยไม่รู้ตัว แล้วใครเป็นคนทำให้เป็นแบบนี้ ระบบไหนที่สร้างคนที่ขอมากทำน้อย
ถ้าใครยังจำได้ เกิดเหตุการณ์สะเทือนขวัญครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร เมื่อจู่ๆในช่วงเย็น ได้มีเสียงระเบิดดังขึ้น ที่ศาลบริเวณสี่แยกราชประสงค์ที่เต็มไปด้วยผู้คน ทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ตามไปบนบานศาลกล่าว และขอพร มีผู้เสียชีวิตมากถึง 20 คน บาดเจ็บ 163 คน นี่คือเหตุการณ์โศกนาฏกรรมกลางกรุงเทพ ที่เทพเจ้าก็ช่วยอะไรไม่ได้
การเปิดโปง ระบบการบนบาน ปัญหาการบนบานศาลกล่าวที่ทุกคนเจอ จริงๆ แล้วมีสาเหตุลึกซึ้งกว่าที่คิด ลองดูสิครับ สี่แยกราชประสงค์ทุกๆวัน คุณจะเห็นคนเป็นพันๆคนแน่นขนาด บนบานขอพรกันอย่างแข็งขัน ขอให้ถูกหวย ขอให้ลูกสอบติดจุฬา ขอให้สามีเลิกดื่ม ขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง แต่คำถามคือ พอกลับจากการบนบานแล้ว คนเหล่านี้ทำอะไรต่อ คนที่ขอให้ถูกหวย กลับไปซื้อหวยต่อ แทนที่จะไปหางานทำ คนที่ขอให้ลูกสอบติด กลับไปด่าลูกว่าไม่อ่านหนังสือ แทนที่จะช่วยสอน คนที่ขอให้สามีเลิกดื่ม กลับไปบ่นต่อ แทนที่จะคุยกันแก้ปัญหา คนที่ขอให้ธุรกิจรุ่งเรือง กลับไปทำงานแบบเดิม แทนที่จะปรับปรุงตัวเอง วันนี้เราจะเจาะลึกถึงรากเหง้าและแนวทางการแก้ไขที่แท้จริง เมื่อคุณรู้แล้ว มันจะเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการพึ่งพาตัวเองโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวก่อน เคยเจอแบบนี้ไหม คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนที่บนบานมากที่สุด มักจะเป็นคนที่มีปัญหาชีวิตเยอะที่สุด นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ นี่คือกฎเหล็กที่ไม่มีใครเอาไปสอนในวัด
ย้อนกลับไปดูรากฐานต้นต่อ พระพุทธเจ้าสอนอย่างไร ก่อนที่เราจะไปต่อ ขอย้อนกลับไปดูก่อนว่า พระพุทธเจ้าแท้จริงสอนอย่างไร ในมหาปรินิพพานสูตร พระองค์ตรัสคำสุดท้ายก่อนปรินิพพานว่า อัตตทีปา วิหระ อัตตสรณา อนัญญสรณา จงเป็นเกาะแก่ตน เป็นที่พึ่งแก่ตน อย่าพึ่งผู้อื่น และในอัตตทีปสูตร พระองค์เน้นย้ำว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ผู้อื่นเป็นที่พึ่งแห่งตนได้อย่างไร คำสอนนี้ชัดเจนมาก พึ่งตัวเอง ไม่ใช่พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่ดูสิครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยคือ ตรงข้ามโดยสิ้นเชิง เราสร้างระบบที่สอนให้คน พึ่งพระ พึ่งเจ้า พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย บนบานแล้วปัญหาจะหาย นี่คือการบิดเบือนพระพุทธศาสนาอย่างสิ้นเชิง ปะทะกันระหว่างธรรมะแท้กับความเชื่อผิด ด้านหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนให้ พึ่งตัวเอง อีกด้านหนึ่ง สังคมไทยสอนให้ พึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้านหนึ่ง พระองค์สอนให้ ใช้ปัญญา วิเคราะห์ อีกด้านหนึ่ง เราสอนให้ เชื่อ หวัง ขอ ผลลัพธ์คือ เราได้พุทธศาสนิกชนเทียม คือคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นพุทธศาสนิกชน แต่ปฏิบัติตรงข้ามกับคำสอนของพระพุทธเจ้า ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เราจะมาวิเคราะห์กันว่า การบนบานศาลกล่าวทำลายจิตใจมนุษย์อย่างไร และทำไมมันถึงเป็นยาพิษ ที่ค่อยๆฆ่าตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว
ส่วนต่อไปนี้สำคัญมาก เราจะมาวิเคราะห์กันว่า การบนบานศาลกล่าวทำลายจิตใจมนุษย์อย่างไร และทำไมมันถึงเป็นยาพิษที่ค่อยๆฆ่าตัวเรา โดยที่เราไม่รู้ตัว
การชำแหละระบบการบนบาน การฝากความหวังไว้กับสิ่งภายนอก ทำลายความรับผิดชอบในชีวิต ให้ผมเล่าเรื่องจริงที่เจอ คุณลุงสมชาย นามสมมุติ อายุ 55 ปี เป็นคนขับแท็กซี่ เขาบนบานขอให้ลูกสาวสอบติดมหาวิทยาลัยทุกวันเป็นเวลา 3 เดือน แต่เมื่อลูกสาวถามว่า พ่อช่วยซื้อหนังสือให้หน่อยได้ไหม เขาตอบว่า ไม่มีเงิน พ่อไปบนให้แล้ว เด็กเก่งเองก็สอบติด เห็นไหมครับ การบนบานทำให้เขาคิดว่าตัวเองไม่ต้องทำอะไรเลย เขาฝากความรับผิดชอบให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน อีกตัวอย่าง คุณป้าสมจิต อายุ 62 ปี
ขายข้าวแกง เธอไปบนบานขอให้ลูกชายเลิกยาเสพติดทุกวัน แต่พอลูกชายกลับมาบ้านเมายา เธอทำอะไร เธอโมโหแล้วไปบนต่อว่า ทำไมยังไม่ได้ผล แทนที่จะ พาลูกไปหาหมอ หาข้อมูลเรื่องการบำบัดยาเสพติด ปรึกษานักสังคมสงเคราะห์ สร้างสภาพแวดล้อมที่ช่วยลูก
สร้างความเชื่อผิดๆว่า ไม่ต้องทำอะไรก็สำเร็จได้ กรณีศึกษา ชุมชนบ้านสวนลิง นามสมมุติ ในชุมชนแห่งนี้มีศาลเจ้าที่มีชื่อเสียงเรื่องการขอหวย ทุกๆงวดจะมีคนมาแน่นขนาด บนบานขอเลขเด็ด สถิติที่น่าสนใจคือ 95% ของคนที่มาขอหวย เป็นคนที่มีปัญหาทางการเงิน 89% ไม่มีอาชีพที่มั่นคง หรือทำงานไม่จริงจัง 76%เป็นหนี้สินเพราะการซื้อหวยและการพนัน 68%ปฏิเสธที่จะไปหางานทำเพราะรอให้ถูกหวยก่อน นี่คือภาพสะท้อนที่โหดร้าย การบนบานทำให้คนหนีจากความจริง พวกเขาใช้เวลา 2-3 ชั่วโมงต่อวันไปบนบาน แต่ไม่ยอมใช้เวลาเท่านั้นไปหางานทำหรือเรียนทักษะใหม่ ผลลัพธ์คือ การหนีปัญหาแทนที่จะพัฒนาตัวเอง การประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง แทนที่จะบนบานขอให้ ถูกหวย ไปเรียนรู้การลงทุน การออม การทำธุรกิจ ลูกเก่ง ไปเรียนรู้วิธีเลี้ยงลูก วิธีสอน วิธีสร้างแรงบันดาลใจ สามีดี ไปเรียนรู้วิธีสื่อสาร วิธีเข้าใจกัน วิธีแก้ปัญหาคู่ ธุรกิจดี ไปเรียนรู้การตลาด การบริการ การพัฒนาสินค้า เดี๋ยวก่อน เคยเจอแบบนี้ไหม คุณเคยเจอคนที่บอกว่า ฉันขอแล้วทำไมไม่ได้ แล้วโมโหกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไหม นี่คือหลักฐานชัดเจนที่สุดว่า พวกเขาไม่เข้าใจกฎแห่งเหตุผล
การขัดแย้งกับกฎแห่งกรรม กฎแห่งกรรมในพระไตรปิฎก ในอังคุตตรนิกาย พระพุทธเจ้าตรัสชัดเจนว่า กรรมเก่าต้องเสวยผล กรรมใหม่ต้องสร้างด้วยการกระทำ นั่นหมายความว่า ถ้าอยากรวยต้องทำงาน ต้องสร้างคุณค่า ถ้าอยากฉลาด ต้องเรียนรู้ ต้องฝึกฝน ถ้าอยากมีสุขภาพดี ต้องออกกำลังกาย ต้องกินอาหารดี ถ้าอยากมีความสัมพันธ์ดี ต้องดูแลกัน ต้องสร้างความเข้าใจ
ไม่มีทางลัด ไม่มีปาฏิหาริย์ ตัวอย่างจากชีวิตจริง นักธุรกิจสำเร็จ ทุกคนที่ผมเคยสัมภาษณ์ ไม่มีใครบอกว่า ผมไปบนบานแล้วธุรกิจดีขึ้น แต่ทุกคนจะบอกว่า ผมทำงาน 12-16 ชั่วโมงต่อวัน ผมเรียนรู้จากความผิดพลาด ผมปรับปรุงสินค้าและบริการอย่างต่อเนื่อง
การขออย่างไร้เหตุผล กรณีศึกษา นักศึกษาที่บนบานขอให้สอบผ่าน กรุ๊ป A นักศึกษา100 คนที่บนบานทุกวันก่อนสอบปลายภาค ใช้เวลาบนบาน 1 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 30 วัน ไม่อ่านหนังสือเลย ผลการสอบ ตกสอบ 87% กรุ๊ป B นักศึกษา100 คนที่ไม่บนบานเลย ใช้เวลาอ่านหนังสือ 1 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 30 วัน ไม่ไปบนบานเลย ผลการสอบ สอบผ่าน 92% นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกม ข้อมูลนี้พิสูจน์ชัดเจนว่าการบนบานไม่มีผลต่อผลลัพธ์ในชีวิตจริง สิ่งที่มีผลคือการกระทำ
วิทยาศาสตร์กับการบนบาน การวิจัยทางจิตวิทยาพบว่า 1. Magical Thinking การคิดแบบเวทมนต์ หรือการคิดแบบมหัศจรรย์ คือความเชื่อที่ว่า ความคิด คำพูด การกระทำ หรือสัญลักษณ์บางอย่างของตน สามารถส่งผลกระทบโดยตรง ต่อเหตุการณ์ในโลกภายนอกได้ แม้จะไม่มีความสัมพันธ์เชิงเหตุและผลตามความเป็นจริง โดยอาจเป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นในพัฒนาการของเด็กเล็ก หรือเป็นความผิดปกติทางคิดในผู้ใหญ่ เช่นความเชื่อโชคลาง ลดความสามารถในการแก้ปัญหา 45%เพิ่มความเครียดเมื่อไม่ได้ตามต้องการ 78%ทำให้หลีกเลี่ยงการเผชิญความจริง 62% 2. Locus of Control ความเชื่อในอำนาจควบคุม คือความเชื่อของบุคคลว่า ตนเองมีอำนาจมากน้อยเพียงใด ในการควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ในชีวิต โดยแบ่งเป็นสองประเภทหลักคือ Locus of Control ภายใน Internal Locus of Control ที่เชื่อว่าตนเองเป็นผู้กำหนดผลลัพธ์ของเหตุการณ์ ผ่านการกระทำและความพยายามของตนเอง และ Locus of Control ภายนอก External Locus of Control ที่เชื่อว่าปัจจัยภายนอก เช่น โชค โชคชะตา หรือบุคคลอื่น มีอำนาจเหนือกว่าในการกำหนดเหตุการณ์ต่างๆ คนที่เชื่อเรื่องบนบานมี external locus สูง มักจะคิดว่าชีวิตถูกควบคุมโดยปัจจัยภายนอก ส่งผลให้ไม่พยายามควบคุมชีวิตตัวเอง
3. Psychological dependency การพึ่งพาทางจิตใจ หมายถึงสภาวะที่บุคคลรู้สึกต้องการอย่างแรงกล้า ที่จะใช้สารเสพติด หรือมีส่วนร่วมในพฤติกรรมบางอย่าง เพื่อตอบสนองความต้องการทางอารมณ์และความสุข ถึงแม้ว่าการพึ่งพากาย physical dependency จะหมายถึงการที่ร่างกายต้องการสารนั้น เพื่อการทำงานปกติ แต่การพึ่งพาทางจิตใจ จะเน้นไปที่ความรู้สึก ความอยาก และความคิดหมกมุ่นที่เกิดขึ้นเมื่อขาดสาร หรือพฤติกรรมนั้นๆทำให้ไม่สามารถรับมือกับชีวิตประจำวันได้ดี การบนบานสร้างการเสพติดทางจิตใจ ทำให้ต้องการการขอมากขึ้นเรื่อยๆ เปรียบเสมือนยาเสพติดที่ทำลายความสามารถในการดำรงชีวิต รอก่อน ยังมีอีกหนึ่งอย่าง
การสร้างความทุกข์ซ้ำซ้อน วงจรแห่งความผิดหวัง ลองดูวงจรแห่งความทุกข์ที่เกิดจากการบนบาน ขั้นที่ 1 ความหวัง บนบานด้วยความหวังสูง คิดว่าจะได้ตามที่ขอ รู้สึกดีในช่วงสั้นๆ ขั้นที่ 2 การรอคอย รอผลลัพธ์อย่างใจจดจ่อ ไม่ทำอะไรเพื่อแก้ปัญหาจริง หวังพึ่งพิงปาฏิหาริย์ ขั้นที่ 3 ความผิดหวัง ไม่ได้ตามที่ขอ รู้สึกหงุดหงิด เศร้าใจ โทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือโทษตัวเอง ขั้นที่ 4 การบนบานเพิ่มขึ้น คิดว่าบนไม่ขอ ไปหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นเพิ่ม ใช้เวลาและเงินมากขึ้น แล้วกลับไปเริ่มวงจรใหม่ ตัวอย่างจริง คุณป้าวิไลมีปัญหาลูกชายขาดการศึกษา เธอไปบนบานที่ศาลต่างๆมา 5 ปี ใช้เงินไปแล้วกว่า 200,000 บาท แต่ไม่เคยใช้เงินจำนวนนั้นส่งลูกเรียนพิเศษ หรือซื้อหนังสือให้ลูก
การเสียเวลาและทรัพยากร การคำนวณต้นทุนของการบนบานใน1ปี คนไทยคนหนึ่งที่บนบานเป็นประจำ ใช้เวลา 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ คูณ 52 สัปดาห์ เท่ากับ 104 ชั่วโมงต่อปี เงิน 500 บาทต่อเดือน คูณ 12 เดือน เท่ากับ 6,000 บาทต่อปี ค่าเดินทาง 200 บาทต่อเดือน คูณ 12 เดือน เท่ากับ 2,400 บาทต่อปี รวม 8,400 บาทต่อปี บวก 104 ชั่วโมงต่อปี ถ้าเอาเวลาและเงินนี้ไปลงทุนกับตัวเอง เรียนภาษาอังกฤษ เพิ่มรายได้ได้ 30%เรียนคอมพิวเตอร์ หางานดีกว่าได้ เรียนทำอาหาร เปิดร้านขายได้ เรียนการตลาด ขายของออนไลน์ได้ ตอนนี้เราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการบนบานทำลายความรับผิดชอบ ขัดต่อกฎแห่งกรรม และสร้างความทุกข์ซ้ำซ้อน ผลกระทบระดับสังคม 1. สร้างชนชั้นที่เอาเปรียบ พ่อค้าแม่ขาของศักดิ์สิทธิ์ร่ำรวยจากความโง่ของคนอื่น สร้างความเหลื่อมล้ำ เพราะคนจนไปเสียเงินกับการบนบาน คนรวยไม่ไปบนบาน แต่ไปลงทุนและทำงานจริง 2. ทำลายความก้าวหน้าของประเทศ คนไม่ยอมทำงานเต็มที่ เพราะหวังโชคลาภ ไม่มีการพัฒนาทักษะ เพราะหวังปาฏิหาริย์ เศรษฐกิจซบเซาเพราะคนไม่ผลิตคุณค่าจริง 3. สร้างความงมงายในสังคม คนเชื่อเรื่องไร้เหตุผลมากขึ้น ปฏิเสธการใช้ปัญญาและวิทยาศาสตร์ กลับไปเป็นสังคมหลังยุคมืด
นี่คือจุดที่เปลี่ยนเกม เราได้เห็นแล้วว่า การบนบานศาลกล่าว คือระบบที่ทำลายมนุษย์อย่างเป็นระบบ แต่คำถามคือ แล้วเราจะทำอย่างไร การให้ทางเลือกที่ดีกว่า ให้ตัวอย่างหลากหลาย แทนที่จะบนบานขอให้ร่ำรวย ตัวอย่างที่ 1 คุณลุงประยุทธ์วัย 58 ปี เลิกบนบานขอหวยเมื่อ 3 ปีที่แล้ว เอาเงินที่เคยใช้ซื้อหวย ไปเป็นทุนขายส้มตำ ตอนนี้มีรายได้วันละ 800 ถึง 1,200 บาท ทำไมไม่คิดแบบนี้ตั้งแต่แรก ถ้าคิดแบบนี้ตั้งแต่อายุ 30 ตอนนี้คงมีเงินเก็บหลายล้านแล้ว ตัวอย่างที่ 2 คุณป้าสมหวัง วัย 52 ปี เลิกบนบานขอให้ลูกเก่ง แล้วไปเรียนภาษาอังกฤษ ช่วยลูกทำการบ้านด้วยตัวเอง ลูกเกรดเฉลี่ยขึ้นจาก 2.1 เป็น 3.4 ภายใน 1 ปี ถ้ารู้แบบนี้ไม่ไปเสียเวลาบนบาน เอาเวลานั้นมาช่วยลูกดีกว่า เชื่อมโยงกับประสบการณ์ชีวิต คุณเคยเจอสถานการณ์ไหนที่ คิดอยากได้อะไรแต่ไม่ลงมือทำ หวังผลลัพธ์ดีแต่ไม่สร้างเหตุ ต้องการเปลี่ยนแปลงแต่รอให้คนอื่นเปลี่ยนให้ นี่คือกับดักทิศคิดที่การบนบานสร้างขึ้น แสดงผลลัพธ์ที่เป็นไปได้ ถ้าคุณหยุดบนบานและเริ่มลงมือทำจริง เป็นเวลา1 ปี ด้านการเงิน เงินที่เคยใช้บนบาน 10,000 บาทต่อปี เป็นเก็บเป็นทุนลงทุน เวลาที่เคยไปบนบาน 100 ชั่วโมงต่อปี เป็นใช้หารายได้เสริม ผลลัพธ์ มีเงินเพิ่ม 50,000 ถึง 100,000 บาทใน 1 ปี ด้านความสัมพันธ์ เวลาที่เคยไปบนบานให้ครอบครัวดีให้ ใช้คุยกับครอบครัวจริงๆ เงินที่เคยใช้บนบาน เป็นพาครอบครัวไปเที่ยว หรือกินข้าวดีๆ ผลลัพธ์ ครอบครัวอบอุ่นขึ้น มีความเข้าใจกันมากขึ้น ด้านสุขภาพ เวลาที่เคยไปบนบานให้สุขภาพดี เป็นใช้เวลาไปออกกำลังกาย กินอาหารดี เงินที่เคยใช้บนบาน ไปใช้ซื้ออาหารคุณภาพดี หรือเป็นสมาชิกฟิตเนส ผลลัพธ์ สุขภาพแข็งแรงขึ้น น้ำหนักลด พลังงานเพิ่ม
การจัดการกับข้อโต้แย้งที่อาจมี ข้อโต้แย้งที่ 1 แต่การบนบานทำให้จิตใจสบาย คำตอบ การบนบานทำให้สบายใจชั่วคราว แต่สร้างความทุกข์ระยะยาว เปรียบเทียบกับการดื่มเหล้า ดื่มแล้วสบายชั่วคราว แต่ทำลายสุขภาพระยะยาว บนบานแล้วสบายใจชั่วคราว แต่ทำลายความรับผิดชอบระยะยาว ข้อโต้แย้งที่ 2 แต่มีคนขอแล้วได้จริง ๆ นะ คำตอบ นั่นเรียกว่า อคติเพื่อยืนยันความเชื่อของตัวเอง การจำแต่เหตุการณ์ที่ตรงกับความเชื่อ สถิติจริง คนที่บนบานขอหวยแล้วถูก เท่ากับ 1 ในล้าน คนที่บนบานขอหวยแล้วไม่ถูก เท่ากับ 99%แต่คนจะจำและเล่าต่อแต่กรณี 1 ในล้านเท่านั้น ข้อโต้แย้งที่ 3 การบนบานเป็นประเพณีไทย คำตอบ ประเพณีที่ทำลายคนไม่ควรสืบทอด เหมือนกับ การขายลูกสาวเป็นประเพณีเก่า แต่เราเลิกแล้ว การทำทาสเป็นประเพณีเก่า แต่เราเลิกแล้ว การไม่ให้ผู้หญิงเรียนหนังสือเป็นประเพณีเก่า แต่เราเลิกแล้ว การบนบานก็เหมือนกัน เป็นประเพณีที่ทำลาย ควรเลิก ความลับที่ไม่มีใครบอก พ่อค้าแม่ค้าของศักดิ์สิทธิ์ส่วนใหญ่ ไม่เชื่อเรื่องบนบานเลยแม้แต่น้อย ผมเคยสัมภาษณ์คนขายของในศาลเจ้าหลายคนพวกเขาบอกว่า เราขายเพราะมันขายได้ดี ไม่ได้เชื่อเรื่องนี้หรอก ลูกค้าโง่ดี ซื้อของราคาแพง โดยไม่ต่อรอง ถ้าของศักดิ์สิทธิ์ได้ผลจริง เราคงรวยไปแล้ว ไม่ต้องมาขาย นี่คือความจริงที่โหดร้าย คนขายไม่เชื่อ แต่คนซื้อเชื่อ
การวิเคราะห์เชิงลึกมิติทางจิตวิทยา การบนบานสร้าง Learned Helplessness หรือภาวะหมดหนทางจากการเรียนรู้ นักจิตวิทยามาร์ติน เซลิกแมนค้นพบว่า เมื่อสัตว์หรือมนุษย์เรียนรู้ว่าตัวเองควบคุมอะไรไม่ได้ จะเกิดอาการไม่พยายามแก้ปัญหา แม้จะแก้ได้ ยอมจำนนต่อสถานการณ์เลว ไม่เชื่อในความสามารถตัวเอง การบนบานสอนให้คนเชื่อว่า ชีวิตขึ้นอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตัวเองทำอะไรไม่ได้ ต้องพึ่งพาพลังเหนือธรรมชาติ ผลคือ สร้าง Learned Helplessness หรือภาวะหมดหนทางจากการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ มิติทางวิทยาศาสตร์ การศึกษาระบบสมอง เมื่อคนบนบานเป็นประจำ สมองจะเกิดการเปลี่ยนแปลง 1. Prefrontal cortex หรือสมองส่วนหน้าที่รับผิดชอบการคิดวิเคราะห์จะทำงานลดลง 2. Limbic system หรือสมองส่วนอารมณ์จะทำงานเพิ่มขึ้น 3. Default Mode Network จะถูกปรับให้เข้าสู่ รอคอย แทนที่จะลงมือทำ ผลคือ ความสามารถคิดวิเคราะห์ลดลง ตัดสินใจด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผล กลายเป็นคนที่รอมากกว่าทำ
ผลกระทบต่อสังคม การสร้างสังคมแบบ Cargo Cult Cargo Cult คือความเชื่อของชาวเกาะในแปซิฟิก ที่เชื่อว่า ถ้าทำพิธีกรรม เครื่องบินจะมาส่งของดีๆ ให้ พวกเขาสร้างรันเวย์ปลอม ทำพิธีกรรม แต่ไม่มีเครื่องบินมา สังคมไทยกำลังกลายเป็น Cargo Cult เชื่อว่าถ้าบนบานสิ่งดีๆจะมา ไม่ยอมสร้างพื้นฐานที่จำเป็น รอคอยปาฏิหาริย์แทนที่จะลงมือทำ แนวทางการแก้ไขหรือป้องกัน 3 ขั้นตอนการเปลี่ยนแปลง ขั้นที่ 1 การตื่นรู้ awareness ยอมรับว่าการบนบานไม่ได้ผล เข้าใจว่าเป็นการหลอกตัวเอง เห็นผลเสียที่แท้จริง ขั้นที่ 2 การหาทางเลือก alternative หาวิธีแก้ปัญหาที่ใช้การได้ เรียนรู้ทักษะที่จำเป็น สร้างแผนที่ที่เป็นจริง ขั้นที่ 3 การปฏิบัติ action ลงมือทำอย่างจริงจัง วัดผลอย่างสม่ำเสมอ ปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง
มาสรุปทุกอย่างที่พูดไป ประเด็นที่ 1 การฝากความหวังไว้กับสิ่งภายนอก การบนบานทำลายความรับผิดชอบในชีวิตทำให้คนไม่ยอมลงมือแก้ปัญหาด้วยตัวเอง แต่ไปหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน ประเด็นที่ 2 การขัดแย้งกับกฎแห่งกรรม การบนบานขัดต่อหลักพุทธศาสนาแท้ที่สอนว่า ผลมาจากเหตุ ไม่มีการได้ผลโดยไม่สร้างเหตุ ประเด็นที่ 3 การสร้างความทุกข์ซ้ำซ้อน การบนบานสร้างวงจรแห่งความผิดหวังทำให้เสียเวลา เงิน และโอกาส แต่ไม่ได้อะไรกลับมา สิ่งสำคัญที่สุดคือ การบนบานศาลกล่าว คือการหลอกตัวเอง และการทำลายตัวเองอย่างช้าๆ สิ่งที่อยากให้ทำหลังดูคลิปนี้ ขั้นตอนที่ 1 การประเมินตัวเอง จดบันทึกว่าเดือนที่แล้วไปบนบานกี่ครั้ง ใช้เวลาและเงินเท่าไหร่ คิดดูว่าถ้าเอาเวลาและเงินนั้นไปลงทุนกับตัวเองจะได้อะไร ถามตัวเองว่า การบนบานทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า ขั้นตอนที่ 2 การสร้างแผนทดแทน เลือกหนึ่งเป้าหมายที่เคยบนบานขอ วิเคราะห์ดูว่าจะทำอย่างไรให้สำเร็จด้วยตัวเอง สร้างแผนการทำงานที่เป็นรูปธรรม มีขั้นตอนชัดเจน ขั้นตอนที่ 3 การลงมือปฏิบัติ หยุดบนบานเรื่องนั้น แล้วเริ่มลงมือทำตามแผน ให้ตัวเองเวลา 30 วัน แล้วมาเปรียบเทียบผล บันทึกความก้าวหน้าทุกสัปดาห์ เริ่มจากข้อไหนก็ได้ แต่ที่สำคัญคือ เริ่มต้น บอกในคอมเมนต์ว่าจะลองทำข้อไหนก่อน แชร์ประสบการณ์ที่เคยเจอ เคยบนบานเรื่องอะไรแล้วไม่ได้ผล เคยลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วสำเร็จไหม มีคนรู้จักที่ติดการบนบานไหม Subscribe เพื่อเรียนรู้ธรรมะที่เน้นการพึ่งตัวเองเพิ่มเติม
ปิดท้าย ข้อความสำคัญสุดท้าย ผู้ฟังครับ วันนี้ผมได้เปิดโปงความจริงที่โหดร้าย เกี่ยวกับการบนบานศาลกล่าว นี่ไม่ใช่การโจมตีศาสนา แต่เป็นการปกป้องพุทธศาสนาแท้ พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้เราบนบาน พระองค์สอนให้เราลงมือทำ พระองค์ไม่เคยสอนให้เราพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พระองค์สอนให้เราพึ่งตัวเอง พระองค์ไม่เคยสอนให้เราหวังปาฏิหาริย์ พระองค์สอนให้เราสร้างปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง คำสุดท้ายคือ หยุดเป็นคนบนบาน เริ่มเป็นคนลงมือทำ หยุดขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เริ่มสร้างด้วยตัวเอง หยุดหวังโชคลาภ เริ่มสร้างโอกาส หยุดพึ่งพิง เริ่มพึ่งตัวเอง นี่แหละคือการปฏิวัติพุทธศาสนิกชนไทย นี่แหละคือการนำพระพุทธเจ้ากลับคืนมา นี่แหละคือการกอบกู้ธรรมะแท้ สำหรับผู้ที่พร้อมเดินทางนี้ ยินดีต้อนรับสู่การเป็นพุทธศาสนิกชน แห่งศตวรรษที่ 21 คนที่กล้าคิด กล้าทำ และพึ่งตัวเองได้ จนกว่าจะพบกันในตอนหน้า นี่คือ ธรรมะหักมุม จากช่องธรรมะเดลี่สำหรับคนที่กล้าเผชิญความจริง